ลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้มีดาวย้าย หก ครั้งนะครับ ส่งผลกับคุณในเรื่องของโชคลาภ การเงิน สังคม และครอบครัวครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอจากซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีกรกฎ เน้นย้ำนะครับว่าไม่ใช่ราศีกรกฎ ถ้าคุณเข้าใจว่าคุณเป็นคนราศีกรกฎแล้วจะคือคนลัคนาราศีกรกฎด้วย คุณกำลังเข้าใจผิดอย่างแรงครับ คุณจะต้องไปตรวจสอบดูนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ ที่ ไลน์ แอด ซินแสนะครับ Z I N Z A E นะครับ จากนั้นใช้โค้ด สี่ห้าหก เพื่อที่จะกรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งใช้เพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดเท่านั้นนะครับ ไม่มีการกรอกชื่อเบอร์โทรอีเมลบัตรเครดิตนะครับ ดังนั้นมั่นใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ว่าใช้งานได้ฟรี และที่สำคัญนะครับ มีผู้ใช้งานแล้วมากกว่า หกแสน คนด้วยกันนะครับ พอทราบแล้วนะครับ แล้วเป็นลัคนาราศีกรกฎแน่นอน ค่อยฟังต่อนะครับดาวดวงแรกนะครับที่ย้ายแล้วส่งผลในเดือนกันยายนนี้นะครับก็คือดาวพุธครับ ดาวพุธหมายเลขสี่จะย้ายเข้ามาในตำแหน่งสังคมของคุณนะครับ ส่งผลกับคุณตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีตำแหน่งนี้ก็มีผลกับเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมของเรานะครับ เลขสี่ดาวพุธเนี่ยหมายถึงเรื่องของการสื่อสารครับ หมายถึงเรื่องของการเจรจาพบปะพูดคุยมนุษยสัมพันธ์นะครับ การเรียนรู้มีโอกาสใหม่ๆในชีวิตนะครับ คุณก็จะเป็นที่สนใจในหมู่เพื่อนฝูงมากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็เป็นการเดินสายออกงานนะ แล้วก็เจอพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ แล้วก็พูดคุยกันเมาท์มอยกัน แล้วก็นำไปสู่โอกาสใหม่ๆสิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่างนี้ครับ ดาวแต่ละดวงเนี่ยมันมีความหมายของมัน ทีนี้ดวงเราแต่ละคนนะมันก็มีดาวในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่เราจะเปิดดูได้ในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิต เพราะเราจะเห็นวงกลมที่เป็นดาวประจำตัวเรา ผมเรียกมันว่าบาร์โค้ดชีวิตนั่นแหละ เราก็จะเห็นว่าเออดาวในบาร์โค้ดชีวิตเราเนี่ยเรามีดาวอะไรบ้างอยู่ในช่องไหนบ้างนะครับ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่เป็นดาวพื้นดวงมันจะอยู่วงข้างใน กับกลุ่มที่เป็นดาวโคจรมันอยู่วงข้างนอก ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ว่าดาวอะไรย้ายเนี่ยผมพูดถึงดาวโคจรที่อยู่วงข้างนอก ซึ่งทุกคนฟังได้เพราะมันย้ายพร้อมๆกันหมดทุกคนทั่วโลกครับ แต่เวลาเราดูดวงแบบเจาะจงนะครับ ดาวที่ขยับอยู่วงโคจรด้านนอกเนี่ยที่ทุกคนโดนเหมือนกันเนี่ยนะครับ มันจะโคจรไปเจอกับดาวข้างในที่ไม่เหมือนกัน เพราะดาวข้างในเนี่ยมันได้มาจากวันเกิดของเรา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมทุกคนต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อย เพราะเราจะได้ดูได้ว่าเอ่อดาวเราอยู่ในช่องไหนบ้าง เพราะว่าเราจะไม่ได้มีดาวครบทุกช่อง ถ้าคุณผู้ชมฟังแล้วนับดูจะเห็นว่ามีช่องทั้งหมด สิบสอง ช่อง แต่ดาวเนี่ยมันจะมีเพียงแค่ สิบ ดวง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี ดาวครบทุกช่องไม่ได้นะครับพอเราทราบแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะดูลึกลงไปอีกได้ไงครับว่าดาวพุธเนี่ยมันโคจรย้ายเข้ามาในตำแหน่งสังคมช่องสังคมนี้ของเราที่เป็นลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีเลขหรือเปล่าถ้ามีเลขอยู่ข้างในอย่างเงี้ยเราเรียกว่าดาวโคจรมากระทบกับดาวจริงในดวงของเราก็จะมีเรื่องราวแตกแยกย่อยที่ทุกคนก็จะไม่เหมือนกันผมก็จะไม่สามารถมาพูดทั้งหมดได้เพราะถ้าพูดจริงๆก็ไม่มีใครฟังเพราะมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นับหมื่นนับแสนเคสเลยนะครับแต่จะยกตัวอย่างให้ฟังได้เช่นสมมุติถ้าเกิดสมมุติเรามีเลขแปดอยู่ในช่องนี้สี่ย้ายเข้ามาในช่องสังคมก็จะเจอกับแปด สี่แปดแปดสี่คือดาวคู่ศัตรูกันก็จะมีเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นในวงสังคมทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงเกิดการฟ้องร้องเกิดความเข้าใจผิดเกิดความขัดแย้งอันนี้เป็นต้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเลขสองอยู่ในช่องนี้สี่ย้ายเข้ามามาเจอกับสองแบบเนี้ยเราเรียกว่าเจอดาวคู่มิตรกันอ่าก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเพื่อนฝูงของคุณเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งระบบของผมเนี่ยมีรายละเอียดสำหรับทุกคนแบบเจาะจงดังนั้นเนี่ยลงทะเบียนแล้วจะลองกดอ่านดูได้เราก็จะรู้เลยว่าเออเราจะเจอกับเรื่องอะไรเมื่อไหร่ตอนไหนเนี่ยคือสิ่งที่เราทำแล้วก็มีผู้ใช้งานมามากกว่า หกแสน คนแล้วนะครับก็อยากที่จะให้คุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังที่เข้ามาฟังในตอนนี้นะครับลองใช้งานได้เลยเพราะว่ามันใช้ฟรีด้วยนะครับนะมันใช้ฟรีด้วยดาวดวงที่สองที่ย้ายและส่งผลนะครับก็คือดาวอังคารหมายเลขสามครับดาวอังคารหมายเลขสามนะครับส่งผลในตำแหน่งครอบครัวย้ายเข้ามาในตำแหน่งครอบครัวย้ายแต่วันที่เท่าไหร่ก็ย้ายเข้ามาวันที่สิบสองกันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีถึงยี่สิบหกตุลาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเพราะฉะนั้นพอเราฟังแล้วเราจะเข้าใจมากขึ้นอ๋อดวงเราทุกคนนะมันเปลี่ยนแปลงไปตามแรงดึงดูดหรือว่าพลังงานของดวงดาวที่ครูบาอาจารย์เก็บสถิติมาตั้งแต่โบราณนับร้อยร้อยปีไม่ถึงพันนะครับแค่หลักร้อยนะครับโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมีอายุยาวนานมาประมาณสักหกร้อยถึงเจ็ดร้อยปีเท่านั้นเองยังไม่ถึงหลักพันครับอ่ะทีนี้คุณก็ต้องเข้าใจว่าดาวอังคารเป็นเรื่องอะไรดาวอังคารหมายเลขสามเนี่ยเป็นเรื่องของความขยันเวลาผมสอนผมจะบอกว่าดาวอังคารให้จำง่ายๆขยันกล้าหาญลงมือทำเข้ามาในตำแหน่งครอบครัวนะครับก็มันมีความขยันและมันก็มีความใจร้อนมาด้วยเพราะเลขสามดาวอังคารมันคือดาวนักรบก็ระวังนิดนึงนะครับคนในครอบครัวช่วงนี้ก็มีความกระฉับกระเฉงหรือว่าคุณเนี่ยอาจจะมีความกระตือรือร้นอะไรกับคนในครอบครัวมากขึ้นดังนั้นเนี่ยก็ระวังเรื่องความขัดแย้งความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับหรือว่ามีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับพอเรา action ทำอะไรบางอย่างเนี่ยก็ไม่ได้ว่าทุกคนเขาจะกระตือรือร้นเหมือนเราทุกคนถูกไหมครับบางครั้งบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเขาอยู่ของเขาสบายๆชิลๆมา มาเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงเนี้ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เข้าใจทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งเข้าใจคนอื่นด้วยนะครับเรื่องของดวงดาวเรื่องของดวงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการวางแผนชีวิตนะมันไม่ได้เรื่องงมงายหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ฟังแล้วคิดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นโดยที่เรานั่งอยู่เฉยๆมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอันเนี้ยก็ต้องอธิบายแบบนี้เลขสามก็มีดาวคู่มิตรและมีดาวคู่ศัตรูของเขานะครับสามเป็นมิตรกับหกดาวศุกร์แล้วก็สามเป็นศัตรูกับหนึ่งอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในช่องครอบครัวคุณมีเลขหกอันนี้สบายใจได้หายห่วงไม่น่ามีเรื่องอะไรร้ายแรงครับแต่ถ้าเกิดสามมาเจอกับหนึ่งในช่องนี้สาม หนึ่ง หนึ่ง สามอย่างเงี้ยเป็นคู่ศัตรูกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวมีโอกาสที่จะมีความขัดแย้งกันนะต้องใจเย็นๆสักนิดหนึ่งดาวดวงต่อไปคือเลขเก้าครับเก้าหรือว่าเกตนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งโชคลาภนะครับก็ส่งผลตั้งแต่วันที่สิบสามกันยายนเวลา สองทุ่มสี่สิบหกนาทีถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเลขเก้าเนี่ยเวลาผมสอนจะพูดว่าให้จำง่ายๆมีสามอย่างหนึ่งคือเทคโนโลยีความเชื่อแล้วก็ต่างประเทศพอเก้าเข้ามาในตำแหน่งโชคลาภก็คือได้ได้โชคได้ลาภจากสามเรื่องนี้เช่นได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเช่นไปขอพรหรือพบเจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะครับแล้วได้โชคได้ลาภได้โชคลาภจากต่างประเทศนะครับหรือว่าได้โชคลาภผ่านทางช่องทางออนไลน์เทคโนโลยีความทันสมัยนะครับ เอ ไอ อะไรต่างๆแบบนี้นะครับบางคนเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่ฝันแม่นอ่าฝันเห็นเลขอะไรโอ้เลขนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นหลายคนฟังตรงนี้แล้วถ้าดูถูกต้องนะครับลงทะเบียนแล้วดูถูกต้องว่าเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎแน่นอนนะครับแล้วก็มีเก้าจะเข้ามาช่องโชคลาภอย่างนี้ช่วงเวลาหกสิบวันเนี้ยนะครับเก้าจะอยู่หกสิบวันฝันใหญ่เลยนะครับนอนฝันใหญ่เลยนะครับนะอ่าก็เป็นสถิตินะครับผมไม่ได้รับรอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโลกนี้ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหรอกจริงไหมครับนะมันมีความไม่แน่นอนอยู่บ้างนะครับนะเราต้องฟังและมีสตินั่นเองข้อดีก็คือเลขเก้าเป็นมิตรกับทุกเลขครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเก้าจะเจอเลขอะไรในพื้นดวงเราก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันดีหมด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ก็ดีหมดดาวดวงต่อไปนะครับที่ย้ายแล้วส่งผลในเดือนกันยายนนี้ก็คือดาวศุกร์ครับเลขหกเข้ามาในตำแหน่งการเงินครับส่งผลตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนเวลาตีสี่ครึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาเช้าสี่สิบสามนาทีเลขหกหมายถึงเรื่องการเงินอยู่แล้วครับแล้วก็หมายถึงเรื่องความรักด้วยดังนั้นเนี่ยพอมันเข้ามาในตำแหน่งการเงินเนี่ยก็เหมือนเข้ามาในตำแหน่งที่ตรงกับสิ่งที่เขาเป็นการเงินก็จะดีขึ้นนะครับมีการหาเงินได้ง่ายขึ้นนะครับโดยวิธีที่สะดวกสบายขึ้นได้เงินจากเพศตรงข้ามนะครับมีโอกาสที่จะหาเงินจากเรื่องของสวยๆงามๆนะของหรูหราราคาแพงนะครับเครื่องประดับเสื้อผ้าของแบรนด์เนมได้หมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะได้ถ้าคุณขายของอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าพอดาวเข้ามาเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากเลยครับที่จะมีรายได้มากขึ้นแบบเกินปกติหรือมากกว่าเดิมระวังนิดเดียวครับก็คือระวังเลขหกไปเจอคู่ศัตรูของเขาซึ่งคู่ศัตรูของเขาเนี่ยก็คือหมายเลขเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหกเนี่ยแปลว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับอันนี้ก็จะไม่ดีมากๆเลยแต่ถ้าเกิดไปเจอดาวคู่มิตรนะครับนี้เงินเพิ่มขึ้นนะครับก็คือหกไปเจอกับสามนะครับหรือหกไปเจอกับอังคารอันนี้คือคู่มิตรกันซึ่งหกสามสามหกแปลว่าเสน่ห์อ่อนกว่าวัยนะครับอันนี้คือชื่อคู่นะแต่ว่าความหมายจริงๆก็คือว่ามีความกระตือรือร้นมีเสน่ห์นะครับมีแรงกำลังในการที่จะทำอะไรร่วมกันแล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่ดีๆมากขึ้นนั่นเองดาวดวงต่อไปคือดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งนะครับเข้ามาในตำแหน่งสังคมนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมเวลา ห้านาฬิกาสิบนาทีหรือว่าตีห้าดาวอาทิตย์หมายถึงเรื่องความโดดเด่นหมายถึงเรื่องความเป็นผู้นำหมายถึงเรื่องกฎระเบียบเข้ามาในตำแหน่งสังคมนะครับก็หมายถึงว่าคุณจะเป็นที่รู้จักหรือว่าคุณจะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นในวงสังคมเพื่อนฝูงของคุณนั่นเองนะครับได้รับการยอมรับที่มากขึ้นนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะอ่าถ้าเกิดมีเลขห้าอยู่ในช่องนี้ด้วยนะครับนะหนึ่งเจอห้าอย่างเงี้ยเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับโอ้มีโอกาสสูงเลยครับที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขออย่างเดียวครับอย่าไปเจอเลขสามเพราะว่าหนึ่งสามสามหนึ่งเป็นคู่ศัตรูกันนะอันเนี้ยมีการทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากับเพื่อนได้นะครับในวงสังคมนะครับเรียกว่าชื่อเสียไม่ใช่ชื่อเสียงละทีนี้นะทะเลาะกันไม่ดีเลยนะครับต้องระมัดระวังถ้ามีแก้ยังไงเอ่อไม่ต้องไปแก้อะไรแต่ต้องมีสติพูดอะไรก็ต้องระวังนิดนึงนะครับปิดท้ายนะครับเป็นดาวดวงสุดท้ายที่ย้ายเข้ามาส่งผลในเดือนกันยายนนี้ก็คือหมายเลขสี่ครับย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ายตอนเริ่มต้นแล้วก็ย้ายตอนปิดเลยนะครับมาเป็นตัวเปิดและตัวปิดเข้าตำแหน่งครอบครัวครับในครั้งนี้ก็ส่งผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเหมือนเดิมครับดาวพุธเป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับเป็นเรื่องของคำพูดเป็นเรื่องของโอกาสใหม่ๆเข้ามาในตำแหน่งครอบครัวก็มีโอกาสเจรจาพูดคุยตกลงกับครอบครัวคนในครอบครัวนะครับมีการสื่อสารร่วมกันนะครับนะมีการตกลงอะไรบางอย่างกันในครอบครัวนะขอแค่อย่าไปเจอเลขแปดถ้ามีแปดในช่องนี้นะครับจะเป็นสี่แปดก็มีโอกาสที่จะผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดกันนะครับผิดอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเลขสี่ไปเจอเลขสองนะครับสองอยู่ในช่องครอบครัวสี่เจอสองแบบนี้เขาเรียกว่าคู่เป็นที่รักโอ้โหเรากับคนในครอบครัวก็รักกันดีเลยนะครับทุกอย่างก็ราบรื่นนะครับก็ไม่น่าห่วงอะไรทั้งหมดนี้ก็คือดาวที่ย้ายในเดือนกันยายนนี้นะครับและที่สำคัญนะครับที่นี่เราเป็นสถาบันนะครับใครที่อยากเรียนวิชาคนนะครับเราก็มีสอนนะครับวิชาคนได้แก่หนึ่ง ก็คือเรื่องของการดูดวงนะครับสองนะครับคือดูโหงวเฮ้งดูใบหน้านะครับสามคือลายเซ็นนะครับดูลายเซ็นแล้วก็สี่ก็คือเอ่อเรื่องฮวงจุ้ยนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับทางสถาบันนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมลงทะเบียนซินแสบาร์โค้ดชีวิตด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้คุณดูดวงได้อย่างเจาะจงและที่สำคัญซินแสบาร์โค้ดชีวิตเป็นระบบที่เพิ่มรายได้ให้คุณได้ด้วยนะครับถ้าคุณเข้าใจวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องนะครับใช้ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ นะครับ แอท ซินแส Z I N Z A E นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด สี่ห้าหก ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับเวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับคุณก็มีทางเลือกสองทางครับทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีรายปีครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับคุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับเพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณแชร์แล้วนะครับเพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับคุณได้คะแนนสติครับคุณแชร์ไปครบหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่นะครับคุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา